นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานัง อาสาวะขยวหังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง สัพพทุกขา ปมุจจเยตติยัมปิสุทินัง วัตเมธานัง จตุปัจจยทานัง ปริสุทธัง อาสาวะขยวหัง นิพพานะปัจจโยโหตุ ท่านนำมาปักที่พานใบสีเลยครับผมครับเชิญครับ ปักที่พานใบสีทั้งสองพานนะครับผม นะครับจะเริ่มพิธีนะครับ ครับผม สาธุสาธุสาธุทรัพย์ของท่านแต่ละท่านนะครับได้มาด้วยความบริสุทธิ์ขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรมบูชาคุณพระสงฆ์ถวายพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานพระภพเมืองแก้วแคว้นวงมารนะครับ พบพระยศรีอานในพจการอันใกล้นี้เถิดขอข้าพเจ้าและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญแม้ปรารถนาสิ่งใดที่มุขได้เป็นและขอชนะจงพระสมเด็จจงพระสมเด็จจงพระสมเด็จทุกประการด้วยเถิดสาธุสาธุ นะครับก็ได้กล่าวที่แล้วก็ถวายนะครับ สาลังนะครับธรรมสภายัง นะครับพุทธรูปังนะครับสุวรรณพระรังนะครับญาณวาหนังของกันเลยนะครับแล้วก็ ถวายนะครับโดยจะโยงได้ได้ศีลนะครับฝ่ายพร้อมพันธนากับประธานในพิธีภาพนะครับ ครอบครัวโมกสิรินะครับเม จึงสิงติดในพิมานมาดเมืองสวรรค์ทั้งสมาปจร ทั้งเทพเจ้าผู้มีมเหสรศักดาเดชอันที่ในขอบเขตจักรวาล อันตริเควิมาเน อีกพิมานภูมิเทวดาเป็นอาทิทั้งเท้าตตรสท้าววิรุณหกท้าววิรูปักษ์ท้าวเวรุราชอันเป็นใหญ่แก่คนทันกุมพันอนันตนาคยักษ์เสนาบดีภูมิที่กมวดมารยา แม่เฮวโหงรายสุรการายกาศผู้ปีศาจที่เสือน้ำเจ้าประเทศเถื่อนทำทุกเขตเข้าทุกถิ่นแถวรำเนาห้วยหนองรองละหารตาลป่าชัดทั้งพระบดี ยมรักยักกุมารพระการพระการีนางแม่ธรณี จุดธูปเก้าดอกนะครับเพื่อความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง นะครับ จุดธูป เทียนน้ำมนต์ จากนั้นเมื่อพิธีเสร็จนะครับจะได้เชิญตัวแทน ปักธูปเทียนนะครับอย่าง ผลไม้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิมามิ พุทธปูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโรกนาถังรัตนตยังอภิปูชยามะ อิติปิโสภควาหังสัมมาสัมพุทโธภควา ข้าพเจ้าขอบูชาคุณบิดายี่สิบเอ็ดมารดาสิบสองพระนางโพธิศพสามสิบเก้าพุทธเจ้าห้าสิบหกพระธรรมสามสิบแปดพระสงฆ์สิบสี่พระอาจารย์สิบพระอาจารย์แปดพระแม่โคคาสิบสองพระนางแม่ตนียี่สิบเอ็ดคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอากาศสามสิบสาม คุณนิสวัสดิ์อสวัสดิ์บัสวัสดิ์คุณแก้วสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบศีลสองร้อยเจ็ดประการ คุณพระปัญญาญาณโสดาบันอนาคามีคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งรวมกันเป็นเก้าคุณศีลปรมี ทานปรมีเลขเจ็ดคุณสมรข้าพเจ้าขอบูชาคุณ คุณบิดามารดาบุญผล ข้าพเจ้าขอบูชาคุณศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยเจ็ดประการพระญาณโสดาบันอนาคามีอันตาคุณมรรคสี่คุณผลสี่พันหนึ่งกันเป็นเก้าศีลปรมีทานปรมีเลขคุณสมรพระเกียรติมงคลมีทั้งคาถาแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ออกจากพระไตรปิฎกทั้งภายนอกภายในฤาษีตางัวฤาษีตาไฟฤาษีตาภพฤาษีพันอะไรสินรบ จะเป็นสวนท้าวเวสสุวรรณชั้นบนอาทิตย์อาทิตย์หกเส้นห้าการแปดพระพุทธสิบเจ็ดห้าสิบเก้าพระสุยี่สิบเอ็ดพระเกศเก้าพระสาธิตหนึ่งสองพระเจ้าขอเชิญ พระคุณนางธรรมคุณนางสังฆคุณนางขอเชิญคุณพระเดชมาเบื้องซ้ายขอเชิญคุณพระนารายณ์มาเบื้องขวาสวนอยู่ข้างหน้าคุณบิดามารดาอยู่ข้างหลังอันเป็นน้ำใจขอเชิญพระไฟไปลมปากพญานาคราชเป็นสร้อยสังวานคุณพระการศักดิ์สิทธิ์พยานแห่งข้าพเจ้าทุกวันทุกคืนทุกราตรีการที่อินทร์พรหมประยมประการโลกบาลอันสีประโมกขราภาษาบุตรพระภูมิเจ้าที่พระภูมิเรืองฤทธิ์อันสินจิต ทั้งเบื้องนี้เบื้องล่างเบื้องบนข้าพเจ้าขอเชิญคุณติดตามผลที่มาช่วยการสุตังชาตังวัตุเมนะกุศลโตมุตุโกนะดมพุทธคือพุทธกัสสปะ ยะคือพระเจ้าในใจอาทิสงฆ์ข้าพเจ้าขอเชิญคุณกับพระองค์มาเป็นประธาน วันนี้ข้าพเจ้าประกอบพิธี บวงสรวงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในพิธี ถวายในพิธีเบิกเนตรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ในพิธีถวาย สละปฏิบัติธรรมหอคำถวายพุทธรูปถวายรถยนต์และพิธีพุทธาภิเษกจงมาเป็นสิทธิเมแก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลายณบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเทอญ เมื่อเทินภูมิสมิงติสาภาเค สันติเทวามหิติกาเตปิตุมเห รักขันตุโรคเยนะสุเขนะจะสุปปยัญชนะสัพนังภุมาเทวตาชัยยะชัยยะชัยยะมังคลานุภาเวนะสัพพโสธีภวันตุเต องค์การพุทธังอุปนังและพิธีพุทธาภิเษกขอกิจการทั้งปวงทั้งหมดจงประสิทธิ์จงประสิทธิจงประสิทธิจงประสิทธิสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการของพระเดชพระคุณเจ้าวาดทุกประการด้วยเถิดชยชยะขอพร วชินทรเทเวศจอมเทวินชยจะขอพรเทพเจ้าผู้ประจอมแกราชยะขอพรเทพทุกสถานแต่ภูมิเทวันสัพพเทวันขอพรเทพผู้มีฤทธิ์สังหารองค์จงมาประสบสิทธิในพิธีกรรมต่างๆให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์มีความศักดิ์สิทธิ์มีความมั่นคงมีความถาวรแห่งทรัพย์สินสมบัติทุกประการด้วยเถิด สัพพทุกขาวินัสสันติสัพพพยาวินัสสันติสัพพโรคาวินัสสันติพุทธเตเชนะธรรมเตเชนะสังฆเตเชนะทิวาตปฏิอาทิโจ กติมาภาจิสันติมาสันนโทคริโยติตปฏิเจรสาติสิกิจังสิกัมมังสิกริยะตถาคโตสิเตโชสิโยนิจังสิราโภนิรันตรังสัพพสิทธิสัพพสิทธิ ขอเชิญ ท่าน ผู้ใหญ่ครับผมท่านสมพเป็นตัวแทนปักธูป ธูปคนละเก้าดอกครับ ครับแต่ละเก้าดอก ครับ ปักเลยครับผม แล้วก็พี่น้องของเราครับ เชิญ ครับท่านใดจะปักธูปก็ลุกขึ้นมาเลย ท่านละเก้าดอกก็ปักเลย นะครับจุดธูปก่อนนะอธิษฐาน นะครับก็ปักเลยนะครับ รถลงท้ายด้วย ศูนย์หก นะครับ นะ และเมื่อวานพี่น้องได้ข่าวว่าโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับศูนย์สามรถพระเดชพระคุณท่านพระครูนะครับ นะครับพี่น้องจากจันทบุรี จุดพอท่านจุดแล้วก็อธิษฐานปักที่ผลไม้ได้เลยนะ ท่านกำนันหนึ่งท่านหนึ่งอีกหนึ่งครับผม เลยจุดนะครับอธิษฐานจิตแล้วก็จุดได้เลย ที่บทเนตรนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยัสสานุเตรนะปิอันตริเคปิปายโนปริทะมติคัสสติภูมิยสปทาสัพภูปรวชาลมหายะจุราวคณะมุตตานังทิตันตัมปนัมเห ทุติยัมปิยัสสานุเตรนะปิอันตริเคปิปานิโนปริทะมติคัส สิริโภคานมัสโยมหาราโภวันตุเตนะเมตตาโมกุณาพุทธปานีทายนียะเอ็นดูสัพพสตุวินาสันตุ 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 สิริโภคานมัสโยมหาราโภวันตุเตนะเมตตาโมกุณาพุทธปานีทายนียะอินดูสัพพสตุวินาสันตุ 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 สิริโภคา นัชชานีติสุปริจมหาโลสวนะมมาโภชนะมมาวัตถุปัต มาปราพรังมามาสเพชนาภุชนาภวันตุเตนะเมตตาโมกุณาพุทธปานีทายดียะอินุสตุวินาทุกคนทุกท่านอยู่ดีวันนี้ ก็มีความสุขความเจริญมีโชคมีลาภกันทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญเจริญอายุวันนะสุขะปะระธนสารสมบัติทุกประการทั้งโรคาพยาธิไม่เบียดเบียนที่เกิดความเดือดร้อนก็ท่านจงสาพรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเทินสาธุสาธุสาธุ ลำดับต่อไปครับประกอบพิธีเบิกเนตรครับก็กราบนิมนต์นะครับพระเดชพระคุณ ครับพิธีเบิกเนตร ครับนิมนต์พระเดชพระคุณครับท่านใบฎีกาครับเสรีนะครับสิริจันโทครับผม เป็นสิริมงคลครับ
พุทธังพามาเงินธรรมังพามาทองสังฆังมาเป็นเศรษฐีเอหิจิตตังปิยังมามะ อสังสโรปุสะทุพะมิเตพาหุหติมาอุโมพุทธายะอ้าวเฮงเฮงเฮงรวยรวยวันไหนมาเฮงเออทาเลติ
สาธุ สาธุสาธุ ในบริเวณวัดโพธิจันทร์ตลอดถึงในบริเวณนะครับเทวดาต่างๆนะครับได้เสร็จเรียบร้อยนะครับขอบคุณพี่น้องเราทุกคนทุกท่านนะครับท่านมีความสุขความเจริญ แม้ปรารถนาสิ่งใดที่มนุษย์ไม่ได้พึงถึงนะครับเป็นธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงประสำเร็จจงประสำเร็จจงประสำเร็จทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ แล้วนะครับวันนี้ครับผมพักได้เลย